สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยตัวเรานั่นเอง หน่วยนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆ อีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือเพลง ตา หู จมูก แต่ก่อนที่เราจะไปหัดร้องเพลงกัน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเพลงกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าเพลงนี้ร้องยังไงอ่าเด็กๆดูเนื้อเพลงเลยนะคะ ตา หู จมูก จับให้ถูก จับจมูกตาหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก เดี๋ยวเรามาใส่ทำนองเพลงแล้วก็ไปร้องทำท่าทางประกอบเพลง ตาหูจมูกพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก ร้องกันได้ไหมคะเด็กๆ แล้วจับอวัยวะที่คุณครูเอ่ยไปทันหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเด็กๆลองไปร้องแล้วหัด ลองจับอวัยวะตามเนื้อเพลง ตามคุณครูนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับหน่วยตัวเรานะคะก็ไม่ยากเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องตัวเราการเด็กๆต้องรู้ก่อนนะคะว่าเด็กๆเนี่ยเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย วันนี้คุณครูก็มีภาพของเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายมาให้เด็กๆลองดูกันค่ะ และเด็กๆก็ลองดูสิคะว่าตัวเราเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย และให้เด็กๆสังเกตอวัยวะบนร่างกายของเราว่าเด็กๆเห็นอวัยวะอะไรบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย